ทุกคนมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับชีวิตหลังความตายครับ บางคนอาจจะเชื่อว่ามีทั้งสวรรค์และมีทั้งนรกมารองรับการกระทำของเราอยู่ บางคนเชื่อว่าชีวิตคือวัฏจักร มีการเวียนว่ายตายเกิดขึ้นมาเรื่อยๆ วนลูปไปเรื่อยๆ ส่วนข้อที่ 3 ก็คือเราก็แค่หลับไปเลย ไม่ได้เกิดขึ้นทั้งข้อ 1 แล้วก็ไม่ได้เกิดขึ้นทั้งข้อ 2 ครับ ไม่ว่าทุกคนจะเชื่อว่าปลายทางจะมาในรูปแบบไหนก็ตามแต่นะครับ ผมมองว่าสิ่งที่มันสำคัญกว่าปลายทาง ก็คือการกระทำระหว่างทาง ถ้าคุณเชื่อในข้อแรกนะครับ คุณไปอยู่สวรรค์หรือคุณไปอยู่นรก คุณก็ไม่สามารถแก้ไขสิ่งที่มันเกิดขึ้นไปแล้วได้ ก็คือการกระทำณปัจจุบันนี้ ถ้าคุณเชื่อในข้อที่2นะครับ คุณไม่ว่าจะเกิดชาติไหนๆ ความทรงจำของคุณก็โดนรีเซ็ตอยู่ดี คุณไม่มีทางจำได้ว่าชาติก่อนๆคุณทำอะไรไว้ ส่วนข้อที่ 3 คุณหลับไปเลย คุณยิ่งไม่มีสิทธิ์ในการแก้ไขอะไรทั้งสิ้นเลยฮะ ผมเลยมองว่าตัวเราเนี่ยเป็นปัจจุบันที่สุด เป็นตัวเราเองที่สุดเนี่ยก็คือปัจจุบันนี้ก็คือเราณตอนนี้ฮะ เราอยากจะทำอะไร เราอยากจะทุ่มเทให้กับอะไร เราต้องการจะทำอะไร ให้มันอยู่ในครรลองที่มันถูกต้องและดีงาม เราทำเลยฮะ เราตั้งใจทำให้มันเต็มที่ ให้รู้สึกว่าเราไม่เสียดายนะครับ อย่าเพิ่งไปโฟกัสชีวิตหลังจากนี้ โฟกัสชีวิตในปัจจุบันนี้ให้ดีที่สุดก่อน แล้วชีวิตในปัจจุบันนี้จะ lead to ชีวิตหลังจากนี้เองครับ เป็นกำลังใจให้นะครับ